เทคนิคดูแลปัญหาผมร่วงผมบางด้วยการใช้ Calecim Advanced Hair System สวัสดีครับหมอรุจครับ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ค่อนข้างล่าสุดเลยของตัว Calecim Calecim เนี่ยก็จะใช้เป็น growth factor จากตัว culture media นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี growth factor หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขา develop สูตรสำหรับการรักษาปัญหาผมร่วงผมบางนะครับ ปกติเราจะมีสูตรสำหรับใบหน้าใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเขาจะ develop สูตรสำหรับการรักษาผมร่วงผมบางเลยนะครับอาอย่างแรกเนี่ยเขาอาจจะมีแนะนำการใช้เขาเรียกว่า micro needle stamp นะครับความยาวเข็มนี่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับเพื่อเป็นการเปิดผิวให้ตัว Calecim เนี่ยสามารถซึมเข้าไปได้นะครับ อันนี้ที่เป็นจากงาน World Congress of Dermatology นะครับอาจจะยังไม่ได้เข้าไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ในการกระตุ้นหนังศีรษะ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีการทาตัว Calecim นะครับ ซึ่ง Calecim เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับผมเขาจะมีการปรับพวกเกี่ยวกับพวก พี เอช ของ culture media นะครับให้เหมาะสม ดังนั้นสีมันจะออกเป็นชมพูไม่ได้เข้มเหมือนสำหรับใบหน้านะครับ จะเป็นชมพูสำหรับ แบบอ่อนๆจะเป็นชมพูอมส้มมากกว่านะครับ นี่จะเป็นสูตรสำหรับเส้นผมโดยเฉพาะเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพอเราทำ derma stamp เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้นะครับ ตัว Calecim เนี่ยทาลงไปนะครับ ทาครึ่งหนึ่งเสร็จแล้ววันทาอีก สองสาม วันที่เหลือเนี่ยเขาจะใส่แอมพูไว้แล้วก็ทาต่ออีก สองถึงสาม วันนะครับ อันนี้ก็ที่ว่าเป็นนวัตกรรม ที่มีใช้ในเมืองนอกละนะครับ น่าสนใจทีเดียว อีกอันหนึ่งคือเขาดูแลเดือนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ โดยการใช้สแตมป์แบบนี้นะครับ ใน หก สัปดาห์เขาพบว่ามีเส้นผมเพิ่มขึ้นนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลังจากนั้นสแตมป์เสร็จก็ใช้ตัว Calecim Hair เนี่ยนะครับ ลงไปกระตุ้นการงอกของเส้นผมโดยกลไกของเขาคือเป็นพวก growth factor นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับจะเป็นพวก ผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมนะครับผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็น alopecia areata หรือว่าเป็นจากโควิด hair loss อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว ถามว่า หก อาทิตย์แล้วอยู่ดูแลยังไงต่ออาจจะ maintenance ทุกเดือนละครั้ง ด้วยการใช้เดอ derma stamp นะครับร่วมกับการใช้ Calecim นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมในการเทคโนโลยีในการดูแลผมร่วงผมบางด้วยการใช้ culture media extract นะครับหรือว่าก็คือพวกของ Calecim จะเป็นขวดขวดออกสีส้มๆนะครับจะต่างกับใบหน้านะครับอันนี้หมอก็เลยมา Update กัน ก็คิดว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับผมบางจากพันธุกรรม ซึ่งตัวนี้จะเป็นใช้หลักของการคือ growth factor นั่นเองนะครับไม่ว่าจะของเขาได้สกัดมาจาก umbilical cord ของกวางแดงนะประมาณนี้นะครับผมจะได้เป็น extract ออกมา ก็เป็นนวัตกรรมในการดูแลผมร่วงผมบางนะครับเขาจะทำอาทิตย์ละครั้งนะครับหกอาทิตย์นะครับก็จะได้เห็นเขาบอกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวไงอยากยังไงต้องมาลองกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะ Update ผลแล้วก็มาแชร์ให้ฟังกันอีกทีนึงหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับขอบคุณมากครับ